สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง ยายเลาไปขุดหน่อไผ่ค่ะ เลาจะเอาไปปลูกอยู่ข้างบนให้ค่ะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเด้อค่ะ
เงาเก้ามัน
อืม
เอาเก้ามันไปที่นี่ เอาสุม มันบ่ใหม่เบิด มันก็เลยเกิดมาอีก บ้าปกอนั่นมีแล้วแม่อยู่ให้ไก่
อืม มันที่เกิดบ่ล่ะแม่
เกิดแล้วพี่น้อง เริ่มออกนอแล้วด้วยนะ อ๋อมันบักใหญ่ทั่วเพีย
อืม
โอเค นอมันขายเป็นข้านเลย
ไปปลูกข้างบน
กำลังเป็นตาเตา
ขุดกว้างๆ
เพราะว่ากวางของกูยันตก
ไหนยัง บรรยากาศยามเช้าๆจ้า แปดโมงจ้าพี่น้อง แดดกำลังออก
เสียงนก เสียงไก่ก็จะร้องแหน่จ้า วิถีบ้านบ้านเราเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ